สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา พาพี่เขาไป
อ้าวสวัสดีสวัสดี
ทานข้าวเลี้ยงข้าวพี่เขาให้พี่เขาตัดผมให้นะนี่บริการตัดผมฟรีก็ตอบแทนบุญคุณพี่เขาเลี้ยงข้าวพี่เขาวันนี้นะครับจะเลี้ยงข้าวพี่เขาครับขอบคุณพี่เขามากครับวันนี้ที่ตัดผมให้ผมนะครับ
อ๋อยินดีครับสวัสดี ยินดียินดีครับครับ อ่า โอ
ต้องขอบคุณมากครับ
้ เปิดศักราชเลยเปิดรับโชครับลาภแล้วครับ
ที่ ตัดผมใหม่แล้ว ครับครับ
<laughs> ยินดี
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ตลาดโต้รุ่งครับ
ครับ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 
ครับตอนนี้มาถึงตลาดโต้รุ่งแล้ว
มาถึงจุดหมายแล้วครับ
ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับผม
โต้รุ่งของเรา โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศตลาดโต้รุ่ง
อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับยังมีชั้นสองเดี๋ยวเราจะ
พี่เขาจะพาไปกินร้านไหนนะครับลอยดู
ร้านทุกตายทุกตายเขาเมนูแนะนำคือเครื่องแกงใส่นมสดอ่าครับครับ
อ๋อร้านตุ๊กตาใช่ไหมพี่ ครับผม ครับผม ครับกะเพราเนี่ยมีว่า
เนื้อไม่มี
หมูกับผมมี ก็กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับราดไข่ดาว
หมูสับไข่ดาว
ครับงั้น
เอาไข่ดาว
ครับก๋วยจั๊บถ้วยนึง ครับผม
อันนี้ก็
ทอดไข่ดาวไข่เหลืองอ่ะทอดสุกๆเลยนะครับ
ไข่ดาวสุกครับยินดียินดี
ไข่เหลืองทอดสุกๆเลย แม่นครับ
คุก กับเคาะกระทะเลยเนี่ยอร่อย
เออใช่
ครับสำคัญตรงนี้ครับ มาดูได้ร้านนี้เคาะกระทะนี่อร่อยมาก
เออครับใช่
กอกแกกกอกแกกกองแกงครับ
เออวันนี้ผมสั่
ใช่ โอ้
งสองเมนูเลยนะวันนี้
อร่อยใช่ ใช่ใช่ใช่อ่ะฮะ
เออครับ
แนะนำเลยร้านนี้
เออครับผม
จะกินก๋วยจั๊บไม่ต้องไปกินถึงอุบลครับมาร้านนี้
ครับผม
คุณรูปพิกุลทองประโยชน์มากมายมากครับ
เดี๋ยวขอรับประทานก่อนนะพี่
อ้าวเชิญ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 ครับเชิญเชิญ
อืม
เชิญเชิญครับ เม็ดมันเมื่อกี้ก็ ให้ชาวบ้านไปปลูกกระจายพันธุ์ไปตามวัดวาอาราม มีประโยชน์มาก
ครับ
ยินดีครับมาทานข้าวร่วมกันครับ
ครับ
วันนี้ก็อากาศกำลังดีไม่ร้อนไม่หนาว
ครับ
ก็จะหนาวอีกทีหนึ่งวันที่25ก็ไม่อาจจะมาพบกันใหม่ตอนชุดใส่เสื้อหนาวสวยๆมากิน
ครับ
<laughs> เชิญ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 ครับ
ร้านนี้พี่เขาแนะนำมาเลยครับ
ครับครับครับ
แสดงว่าร้านนี้พี่เคยมากินอยู่
เครื่องแกงอร่อยมากยินดีครับอ้าว
ครับ
เชิญ
เพราะว่าผมมาตัดผมกับพี่แกเก็บประจำ
ครับครับ
เออ
ผมสั้นไม่ไหร่นายอั๋นก็จะมาใช้บริการ อันนี้ก็กินได้หมดเลยนะครับใบมะกรูดถ้าเคี้ยวไหวก็เป็นสมุนไพร ครับ
อืม
อืม
อร่อยนะ
แดดร่มลมตก
ขนาดผมพูดครับก็อร่อยนะ
อืม
ครับ อืม
โอ้พริกมากเลย
อือหือ
พริกมากแซ่บมาก
บอกเลยว่า ไม่ต้องไปปรุงน้ำปลาก็ได้พี่
อืมเหรอ
<laughs> กินได้
โอ้พอดีพอดีนะ
ใช่ เพราะรสชาติกินได้อยู่
โอ้ไข่
ครับใช่ เพราะว่ามันพอดีอยู่ เราไม่ต้องไปปรุงน้ำปลา
ครับ
อืม ยอดมาก ไอ้ที่มาไม่เป็น มาตัดผมฟรีกับพี่เขาอ่ะ
ครับ
งั้น เข้ามาเลย แต่พี่เขาอยู่นานนะอยู่กี่ปีแล้วพี่
กาฬสินธุ์นี่ก็เข้า4 ปี4 ปีครับ
อ๋อ
4 ปีตอนนี้ก็ ตัดให้คนกาฬสินธุ์ไปก็ เกิน75,000หัวไปแล้วครับ
ครับผมโอ้โหเยอะเลย อืม
ก็ <coughs> ก็ออก ได้ออกทีวีออกข่าวในอ่านก็มาทำเป็นคลิปครับ ช่อง 3ช่อง 7ตลอดข่าว
อ่า
เผ็ดแซ่บจริงคนอีสานทำอาหารนี้ ถึงรสถึงพริกถึงขิง
ครับใช่ วันนี้ผมกินสองเมนูเลย
โอ้ครับ
<laughs> สองเมนูก็คิดอยากกันเป็นจับทั้งอันนี้
โอ้
อืม รอบหน้าเดี๋ยวเรา ชวนพี่ไปกินในหมูกระทะ
หมูกระทะโอ้
ถ้าพี่
หมูกระทะที่ไหน
หิวนะ แต่ว่า พี่ต้องหิว
รอก่อนเออหมูกระทะ <laughs> โอ้
<laughs> หมูกระทะ
ถ้ากินหมูกระทะนี่มันก็
อืม
เสียสุขภาพพอสมควรนะ <laughs> ต้องกินให้อิ่มกินอิ่มใช่
โอ้เลย อืมครับ ก็
กินอิ่มกินเยอะกิน
รอบนี้ยังไม่ใช่ไง
กันหลายคนก็จะสนุกแต่
แต่ว่ารอบหน้าจะพาชวนพี่เขาไปกินหมูกระทะเดี๋ยวผมมาตัดผมรอบหน้าก่อน
ครับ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 
<laughs> ให้พี่เขาตัดผมให้ผม
อืม พริกหมูก็ใส่มากเลยร้านนี้ สงสัยแม่ค้าจะมีสวนพริก
อืม รสชาติเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดครับ
อืม
เผ็ดนำ เผ็ดถึงจะอร่อยครับ
อืม
ฮะอันนี้เป็นลูกครึ่งครับ FC ที่น่ารักได้แวะมาเยี่ยมเยียน ยินดีมากเลยชื่อน้องอะไรครับ
น้องมะลิค่ะ
น้องมะลินะครับมากาฬสินธุ์ก็ตลาดโต้รุ่งก็มาพบกับน้องมะลิได้ก็คุณยายหรือคุณป้าก็จะขายอยู่ร้านเจ๊พร เป็นลูกหลานของเจ๊พรตลาดโต้รุ่งกาฬสินธุ์ เรียนชั้นอะไรครับนี่ครับ
ป .3/4
โอ้3/4อยู่โรงเรียนอะไรครับผม
ป.4
เทศบาล4ก็ ใกล้ๆบ้านของผมเองครับใกล้ๆบ้านผมเองเทศบาล4ครับ ครับ <coughs> เรียนคุณพ่อประเทศอะไรครับคุณพ่อประเทศอะไรครับโอ้เป็นลูกครึ่งออสเตรเลียน่ารักมาก
ออสเตรเลียค่ะ
<coughs> โตขึ้นอาจก็ จะส่งเข้าประกวด มิสกาฬสินธุ์ก็ไต่เต้าไปเป็น นางสาวไทยก็ขึ้นนางงามจักรวาลก็ไม่แน่ น้องก็น่ารักมากยินดียินดี
อืม